พี่ก็ถือว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งในฐานะแม่นะคะในฐานะแม่ที่เข้าไปร่วมตรงนั้นวันนั้นน้องเขาจะให้เอกสารที่จะเป็นตารางติดดาวพี่ก็ลองเอาไปใช้กับลูกที่บ้านก็ส่งเสริมให้เขาว่าอย่างเช่นวันอาทิตย์น้องทำอะไรได้ตั้งแต่เช้าเลยนะลูกเริ่มต้นเราต้องสร้างข้อตกลงกับลูกก่อนว่าถ้าหนูทำได้แม่จะให้ดาวหนูนะพี่ว่ามีประโยชน์นะ ถ้าคุณแม่ทุกคนสามารถที่จะเอาตรงนี้ไปใช้กับลูกได้นะคะ อย่างน้อยมันเป็นการสร้างวินัยให้กับลูกตัวเองลูกตัวเองจะมีวินัยมากขึ้นนะคะและที่สองก็คือลดภาระการเลี้ยงดูของแม่ได้เยอะเลย
ก็สแกนโค้ดเข้าไปดู ก็ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกอะค่ะ ที่เข้าไปดูจะเป็นเรื่องกอดเล่นเล่าเฝ้าประสบเสริมพัฒนาการนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ได้ฟังแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ เหมือนเป็นการเสริมพัฒนาการอะไรแบบนี้ค่ะ
ช่วงโควิดนี่อยู่บ้าน <laughs> ไม่ได้ไปไหน จะออกนู่นออกนี่ก็ไม่ได้ เบื่อมากเลย พอได้เห็นวารสารนั้นมา ก็อ่าน พอดูไปดูมาเห็นรูปเหมือนเขาปลูกผักอยู่ เราก็เลยสนใจ มันสะดุดตาตรงนี้อะครับ พอเราปลูกปุ๊บมันสนุกมันตื่นเต้นอ่ะคือการได้เห็นผลผลิตที่เราปลูกออกมา ก็จะมีผักกาด มีคะน้า แล้วก็มีผักบุ้ง พริกอะไรแบบนี้ก็มีคนในครอบครัวได้รับประทานในสิ่งที่เราปลูกเนี่ยคือมีความสุขนะครับ
ของหนูจะชอบเป็นเนี่ยค่ะเคล็ดลับชวนกันออกมาขยับเนี่ยค่ะ ชีวิตประจำวันก็คือซ้ำๆเดิมๆไม่แบบ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะแต่พอชวนกันออกมาแบบตีแบดออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่ามันก็จะมีความสุขมากขึ้นได้สุขภาพดี
เอกสารเกี่ยวกับการบูลลี่อ่ะคือหนูเอาไปสอนที่โรงเรียนว่าการบูลลี่การรังแกเด็กมันไม่ดีก็เลยแบบทำให้เด็กบางคนเนี่ยคือเข้าใจการบูลลี่มากขึ้นจากที่แต่ก่อนคือแบบโรงเรียนคือแบบ บูลลี่กันเยอะมากเลยอย่างเช่นชื่อพ่อแม่คือเป็นการบูลลี่คือแบบบ่อยที่สุดในโรงเรียนเลย คือหนูสอนวิชามารยาทหนูก็เลยเอาอันเนี้ยมาสอดแทรกเกี่ยวกับมารยาท มันก็เข้ากันได้อยู่ พอเราเอาอันเนี้ยมาสอน อัตราการบูลลี่คือมันค่อนข้างลดลงอ่ะด้วยสีสันของการ์ตูนของสีที่ใส่เข้าไปมันดึงดูดให้เรามันคืออะไรคือเปิดอ่านสักหน่อยไหมพอเราเปิดคือพอมันสนุกแล้วก็อ่านเรื่อยๆเรื่อยๆคือแบบจากหนึ่งฉบับเป็นสองฉบับสามฉบับสี่ฉบับไปเรื่อยๆอ่ะ
ทีนี้พอมีวารสารของ Happinet เข้ามาเติมเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าสื่อถ้าพูดถึงสื่อครอบครัวสำหรับพื้นที่ที่นี่นะคะสื่อที่เป็นสื่อทางโซเชียลหรือว่าสื่อทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยยังเข้าไม่ค่อยถึงคือพอเอาไปเป็นรูปแบบวารสารปุ๊บพอเราอธิบายนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาทิ้งไว้ให้เขาได้ลองใช้คือการคิดว่าเขาได้เริ่มแนวทางที่เขาแบบไม่เคยรู้มาก่อนแต่พอเราใช้ตรงนี้ไปอ่ะมันทำให้เครื่องมือในการสื่อสารกับเด็กในครอบครัวของเขามันบวกขึ้นมามันเป็นผลทางบวกขึ้นมาเพราะว่าแทนที่จะพูดอ่ะมันก็มีตัวแบบตัวช่วยซึ่งเขาชอบค่ะเขาชอบแล้วก็ ทำให้แบบมันมีกิจกรรมร่วมกันด้วยในครอบครัว
ได้วารสารมาแล้วก็จะถ่ายรูป แล้วก็ส่งให้ผู้ปกครองทางกลุ่มไลน์อย่างเงี้ยค่ะ อย่างของ Happinet ส่วนมากจะเน้นไปที่ให้ความรู้ผู้ปกครอง ของเล่นนะมันมีทั้งของเล่นที่คุณครูผลิตเอง แล้วก็อยากที่จะให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญจากวัสดุเหลือใช้ตรงนี้ แล้วก็มันเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันกับทั้งครอบครัวจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เวลาเราคำพูดกับลูกบางทีเราพูด พอเรามาอ่านดูอย่างนี้มันเราสามารถปรับเปลี่ยนอย่างนี้นะคะบางทีก็ดุมัน เราก็รู้อยู่แต่บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้คำพูดไหนใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราก็ปรับเปลี่ยนตามที่เราได้อ่าน ในนิตยสารเนาะทั้งปรับเปลี่ยนตัวเราเอง แล้วก็ สอนลูกอย่างนี้ค่ะ ลูกก็ใจเย็นลง ค่ะไม่โวยวายไม่อะไรเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เข้าไปดูไปค้นหาในเว็บไซต์พอเห็นข้อมูลในเว็บไซต์แวบแรกที่นึกขึ้นมาได้ก็คือ ต้องนำไปใช้ที่ศูนย์เราแน่นอนดีมากๆเลยนะคะ ใช้กับชีวิตประจำวันได้ ใช้กับ ตัวเองและครอบครัวได้ ใช้กับชุมชนได้ แล้วก็ใช้กับงานของตัวเองได้ค่ะ
Happinet เป็นวารสารที่น่ารักมากและก็ที่ดีดีมากๆเลยค่ะว่าจริงๆแล้วตัว คนทำงานเองนะก็ได้พัฒนาตัวเองได้องค์ความรู้ใหม่ๆจากตัว Happinet นี่ค่ะ พอเราได้กับตัวเราเราสามารถที่จะเอาไปให้กับคนในครอบครัวเราด้วยนะคะเราก็จะเอาวารสารนี้นะให้กับ ผู้ปกครองเวลาลงไปเยี่ยมนะคะ
เราก็มารู้เรื่องว่าเทคนิคเขามีอะไรบ้างของ Happinet ใช่ไหมคะ พอเราได้รู้ความรู้อะไรเรื่องพวกนี้ เราก็หาเป้าหมายเลยล่าสุดนี้ก็เอาไปโรงเรียนคอลอนะคะ เด็กมูลลี่เกี่ยวกับการแกล้งกันหรืออะไรเด็กๆนักกีฬาค่ะของโรงเรียนเคหะชุมชนลาดกระบัง ก็ขออนุญาตโค้ชเด็กมันก็เขียนแล้วก็มีความสุขค่ะ แล้วเขาก็ออกไอเดียกันเป็นกลุ่มดูแล้วเด็กให้ความร่วมมือทางโรงเรียนก็ให้ความร่วมมือดีค่ะ
คือตรงนี้ข้ายอมรับเลยว่าข้าได้ความรู้จาก Happinet นี่มากเลยพกพาง่าย สองก็คือสีสันค่ะ ชอบมากเหมือนกันอันนี้ก็คือสบายตาเลยค่ะเด็กก็ชอบไงมันดูเหมือนกับว่าการ์ตูนไงภายในตัว แล้วก็ บางเรื่องก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเราไปเปิดสามารถไปเปิดอ่านกว้างๆได้เลย เพราะว่ากะนะลองแล้วกะนะก็แบบใช้แล้วก็ใช้ได้จริงไง ค่ะถ้าเขาอ่านจริงๆแล้วเขาไปปฏิบัติจริงๆนี่สามารถใช้ได้จริงเลย
เสกเป็นคนทำสื่อถูกป่ะเป็นคนทำสื่อทำคอนเทนต์ แต่เป็นคนทำสื่อที่สนกับเรื่องสนใจเรื่องของครอบครัวมากขึ้นน่ะ เวลาที่เราเข้าไปอ่านหลักการทฤษฎีต่างๆเนี่ยเสกว่ามันก็เป็นการ ต่อยอดให้เราคิดคอนเทนต์ คิดประเด็นที่ว่าเฮ้ยจริงๆ ประเด็นแบบนี้ถ้าเกิดมี solution แบบนี้ น่าจะ work มีเครื่องมือแบบนี้น่าจะ work อันที่สองก็คือ เวลาเราเสกเอาไปแชร์ในแฟนเพจอ่ะเสกก็เห็นคนแชร์กันเยอะเหมือนกันนะบางทีก็แชร์เยอะแชร์ต่อแล้วมีก็ขอบคุณมับขอบคุณค่ะทำนองเรื่องมีการแท็กต่อทำนองนี้การที่มันแชร์ต่อได้แสดงว่าเขาเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์บางอย่างทำนองเนี้ย
ทาง Happinet น่าสนใจเยอะนะคะ แล้วพี่นาฏก็ แชร์ ช่วยแชร์ด้วยค่ะมันตอบโจทย์ในชีวิตปัจจุบันเนี้ย
ยายเขาอะค่ะ ก็เรียนรู้จากตรงนี้แล้วก็สามารถนำไปใช้กับหลานเขาได้ด้วย
สามารถแก้ไขปัญหาเยาวชนได้ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาของครอบครัวได้เพราะว่ามันใช้ได้จริงทุกอย่าง
Happinet เนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ย่อยง่ายๆให้คนอื่นที่ทำงานด้านครอบครัวไปใช้ต่อไปแชร์ต่อไปสื่อสารต่อไปพูดคุยกันต่อหรือถ้าไปทำประเด็นต่อกันได้เนี่ยครับ